อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ วันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ หอประชุมอำเภอดอยเต่า อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นางสาวยศธร ผลเจริญรัตน์ ปลัดอำเภอหัวหน้างานบริหารปกครอง รักษาการราชการแทนนายอำเภอดอยเต่า เป็นประธานในการประชุมกำนัน ผู้ใหญ่บ้านประจำเดือนกันยายน ครั้งที่ 8/2568 เพื่อชี้แจงนโยบายข้อราชการสำคัญและแนวทางการปฏิบัติราชการ และได้มอบรางวัลชนะเลิศกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ระดับจังหวัดประเภทคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบล ได้แก่คณะการทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลดอยเต่า โดยมีปลัดอำเภอหัวหน้าส่วนราชการและกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมประชุมกันในครั้งนี้จำนวน 138 คนด้วยกัน วรกฤษณ์ มหิทธิ สวัสดิ์ จันทร์เป็ง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24northernnews เชียงใหม่ รายงาน